เว้เว้ มึงเห็นยัง สวัสดีครับ สวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศนะครับ กับบรรยากาศทุ่งนาที่กำลังจะเตรียมสถานที่ต้อนรับวันที่ 30 นี้ครับบรรยากาศดีแห้งนะครับนี่ที่เนี่ยในผืนหญ้าเขียวๆนี่ครับจะกางเต็นท์ทุกท่านจะนอนกางเต็นท์เวทีตั้งตระหง่านด้านนู้นนะครับ แล้วก็จะรอบบ่อน้ำนะครับรอบบ่อน้ำก็จะกางเต็นท์นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำห้องน้ำเพิ่มอีก20 ห้องเพื่อเป็นห้องอาบน้ำสำหรับ FC มากางเต็นท์โต้ลมหนาวคอนเสิร์ตมหกรรมจวดนะครับ จองบัตรได้ทางเพจ ตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบเลยนะครับ เอาเอียงมามันยังอีก ว่า กูกำลังถ่ายคลิปอยู่ โอ้ยไม่เอาได้อีก
แนวไหนเอ๊ะ
แกคุย เดี๋ยวที่ละเรื่องตอนนี้ไอ้กำลังคุยธุระครับบอกมอเตอร์เวย์อยู่
เอาเรื่องของผมซะก่อนปัญหาใหญ่แห้งตอนนี้
เรื่องมึงเรื่องอย่าง
<laughs> กล้วยขึ้นครับ
อ๋อกล้วยคืน
เฮ้ย
มึงจะเอากล้วยมาเสื่อง
แมนปัญหาใหญ่แห้งครับตอนนี้
ปัญหาใหญ่แต่ละบักส่วนบางทีกำลังใส่เบียกมันอยู่เอาที่ขันเกี่ยวกับกล้วยก็ต้องบางทีอีกเพราะบางทีเป็นคนดูแลตบ
กำลังไปหาหมองอยู่นี่
เนี่ย ไม่ยังกับบ้านนี่
นี่ดิ ทางไปสีมาเลยตามนโยบายลูกพี่นี่
โอ้
นี่แถวนี้นะครับนี่
โห
นี่ครับผมที่จัดงานวันที่30นะครับนี่
ปัญหาใหญ่
เออ
นี่ครับนี่ป้ายนี่เลยครับเห็นป้ายนี่นี่ได้เลยนะครับเด้อ FC ครับ
มึงได้มองเราบ่
เด้อเบิ่งหาหมองได้แล้วครับ
เออ
อยู่โซนนี่แม่นเบิดนะครับเด้อนี่
ทางไม่ดีสีดีวะ
ทางไปรีสีนี่ครับ <laughs> อันมาพ่อกันห้องน้ำก็มีเด้อครับพุ่น เฮ็ดเพิ่มแบบหลายครับดูห้องน้ำครับ
วันที่30นี้นะครับสำหรับ FC ผมนะครับมีโอกาสมากางเต็นท์โต้ลมหนาวบรรยากาศดีมากครับมาดูครับบรรยากาศนี่ฮะบริเวณนี้นะฮะ บึงน้ำ เวทีคอนเสิร์ตก็จะตั้งที่ด้านนู้นนะฮะสามารถกางเต็นท์นะครับโต้ลมหนาวดูคอนเสิร์ตกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารอุบลราชธานีวางแผนการเดินทางชวนเพื่อน ชวน เพื่อนครอบครัวมากางเต็นท์นะครับโต้ลมหนาวกิจกรรมมาจวดกันครับพี่น้องครับ ส่วนบางนี้ เอาคุย
โอ้ย ทาธรรมดาอะไรเด้อนี่เด้อ
ไอ้เอาที่ละปัญหาก่อนเอากล้วยผมซะก่อนนี่ โอ้ยมันขึ้นเรียนจังไหนนี่
ว่าเอามึงวางไหนอนุญาตที่บอก
อะไรล่ะ
ไม่คือตอนนี้มอเตอร์เวย์นี่เป็นคนเลี้ยงเจ้าเงินอุบล
โอ้
เออไปผุ่นไปจูงไปผุ่นเลย
มา มาเงินสิมากบ่เงิน
เห็นว่าผมเงิน
เอาตามใจเงินนะครับ
ได้ผมเงินเลย
เออครับเงินมันมากเอาได้ครับ
เออครับมากวะ
มักบ่ลูกมักบ่
มากวะลูกมากวะ
มักบ่ล่ะมักบ่
มากวะ
สาวมักบ่ มักบ่มักบ่
มันก็ตัวใหญ่แต่บานนี้
ลูก
ขันเดียวหักกูบ่รับผิดชอบเด้อ
เดี๋ยวหลังบ่มักไม่สอบเอาเงินนี่ถ้าไปรีสีลูก
ทางวันลีสี
ไม่รู้ไม่มีลูก
เออ
มองกับบ้านนี้
อ่า อ่า <laughs> จักยังเป็นยังมาเนี่ย เจ้าเงินอุบลครับ น้องไส้โอเคนสำหรับท่านใดชาวบ้านอยู่แถวนี้นะครับเนาะผมเปิดผสมจริงเจ้าเงินอุบลแล้วเด้อครับเด้อ แกมาอย่างเดียวนะครับ ผสมแบบไปกับเพียง 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทเท่านั้นสมจริงนะครับรับประกันจนติดทองนะครับเอามาเลยครับนี่ เช่นจังเอามาแล้วนี่ครับเจ้าเงินอุบลควายยักษ์นะครับควายงามพันธุกรรมควายงามควายใหญ่นะครับ เอามาผสมได้เลย คันผู้ใดมีควายขึ้นเป็นสัตว์อยากสมกับเงินอุบล รับประกันจนติดนะครับเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะครับกับสายพันธุ์เลือดลอยควายยักษ์ควายงามเมืองที่ละครับเงินอุบลมันเป็นตัวหน่อยๆนะครับ ควายเพียง3 ปีเต็มนะครับยังไม่ถึงเดือน3 ปียังไม่ถึงเดือน ควายใหญ่ควายงามนะครับ สำหรับพี่น้องผมนะครับที่จะมากางเต็นท์วันที่30ที่ลานจอดรถด้านหน้าท้องทุ่งนาจอดได้เป็น100 คัน 200-300 คันนะครับบริเวณงานเราก็จะกางเต็นท์รอบบ่อ มีทั้งหนังกลางแปลงมีทั้งคอนเสิร์ตหมอลำวงกูแคนบรรยากาศลมหนาวชิวๆนะครับมีกิจกรรมสนุกๆมากมายมากางเต็นท์ห้องน้ำห้องอาบน้ำผมสร้างพร้อมนี่ฮะกำลังสร้างเพิ่ม นะฮะกำลังสร้างเพิ่ม ให้พี่น้องอีกนะครับ นี่ สร้างห้องน้ำเพิ่ม ให้ FC สะดวกสบายซื้อได้น้ำมาอย่างดี เครื่องอย่างดีมิสู้ปั๊มแรงดันให้พี่น้องได้ใส่น้ำสะดวกสบายนะครับ บรรยากาศสถานที่กางเต็นท์นะครับสวยงาม อากาศดีมากครับ กลางบ่อรอบบ่อ รอบบ่อตรงนี้นะครับ จะรอบบ่อน้ำบึงน้ำนี่จะสามารถกางเต็นท์ได้เลย กางเต็นท์รอบบึงน้ำได้เลยนะครับ มีนะครับมากางเต็นท์นั่งดูแล้วเวทีก็จะหันหน้ามาทางนี้ นั่งชัวผมเนี่ยกางเต็นท์นั่งโต๊ะปิกนิกนั่งดูคอนเสิร์ตโต้ลมหนาวบัตรเพียงท่านละ150 บาทเข้างานนะครับมีอาหารเครื่องดื่มขายภายในงานเยอะแยะมากมายนะครับและใครที่ซื้อบัตรเข้ามาสามารถร่วมเล่นกิจกรรมฟรีมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายสำหรับสายจวด มากรรมจวดครบรอบ6 ปีณทุ่งนาจอนนี่บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องร่มวอยๆเมื่อเบิ่งใบไม้ผมเนี่ยต้นไม้เห็นไหม ร่มอากาศดีแห้ง อากาศดีมากนะครับ30นี้วางแผนการเดินทางมาเที่ยวอุบลราชธานีครับมากางเต็นท์มาโต้ลมหนาวกับบรรยากาศสุดแสนคลาสสิกสนใจทักซื้อบัตรจองบัตรได้ทางเพจตะลึงกุงจอนี่มือปราบทักมาได้เลยนะครับบัตรเพียงท่านละ150 บาทเท่านั้นบรรยากาศภายในงานมีกิจกรรมสนุกมากมายมีคอนเสิร์ตมีหมอลำซิ่งมีหนังกลางแปลงมีกิจกรรมสนุกๆให้ท่านมากมายมาโต้ลมหนาวมาม่วนซืนกันมากางเต็นท์นอนกันห้องน้ำสะอาดมากมายนะครับมีห้องน้ำผมสร้างเพิ่มให้อย่างดีห้องน้ำด้านฝั่งทางทิศนู้นก็มีอีกนะครับ บรรยากาศดีครับนะฮะเบิ่งดูท้องทุ่งนายามเย็นๆเนี่ยนี่คือบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ท้องทุ่งนานะครับยางมาเบิ่งทางพี่ เอาขึ้นได้วะขึ้นได้วะขึ้นได้วะ กูว่ารับประกันหลังคุ้ยมึงหักเด้อ กูว่ารับประกันหลังคุ้ยมึงหักเด้อ เออ เอาขึ้นขึ้นแท่งเจือกลูกเจือก น้ำออกล่ะ ได้ปะ อ่ะพี่น้องครับ30นี้เจอกันทุ่งนาเจอนี่ปราบ มันไม่ได้เราต้องมีซ่อง วสันก็ต้องให้มันตัวแม่มันอันนั้นก็นี่ อ่ะครับ30เจอกันทักมาในเพจได้เลยครับสวัสดีครับ